ประการต่อมา ปันตัญจะสยนาสนัง นะครับ อยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัด สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนตั้ง 2,500 ปี 600 ปี สมัยก่อน พระบวชเข้ามาแล้วยังไม่มีกุฏิวิหารนะครับ เมื่อบวชเข้ามาแล้วพระเจ้าก็บอกว่าโน่นโคนไม้โน่น เงื้อมผาโน่นถ้ำ ไปอยู่ตามถ้ำตามผา แต่พระองค์มองการไกล จนมาถึงยุคพวกเราแล้วก็เลยไปโน่นแหละถึง 5,000 ปีโน่นแหละ ถึง 5,000 ปีเนี่ย ยุคปัจจุบันนี้ กฎหมายได้กำหนดให้เรามีวัด แต่ก่อนบ่มีครับ บ่มีกฎหมายว่าจะต้องอยู่วัดอยู่วาจั่งซั้นจั่งซี้ ไปจำพรรษาอยู่ไสก็ได้ แต่ทุกมื้อนี้ต้องมีวัดเป็นหลักเป็นแหล่ง ทีนี้เมื่อมีวัดเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็อย่าทำความรำคาญให้เกิดขึ้นกับพระในวัดเดียวกัน อย่าทำความรำคาญให้เกิดขึ้นกับญาติกับโยม ยิ่งทุกวันนี้วัดป่ามันบ่มีแล้วครับ แต่ก่อนสมัย 20 ปีย้อนหลังแม่นอยู่ ว่าอยู่วัดป่า ทุกมื้อนี้บ้านมันล้อมป่าเบิด ล้อมวัดเบิดแล้ว มันบ่มีวัดป่าครับ นะครับ เมื่อถึงแม้ว่าเราจะในวัดจะมีเป็นป่าก็แล้วแต่ ก็ให้อยู่ในเสนาสนะที่เงียบสงัด อย่าอึกทึกครึกโครมครับ บางหม่องบางวัด วัดกับบ้าน บ้านล้อมวัด เจ้าอาวาสตื่นขึ้นมาแต่ตี 3 ตี 4 เปิดหมอลำซิ่งให้แม่ออกฟัง เขาก็รับบ่ได้เด้ครับ ลางเทื่อลางทีเฮาสวดมนต์ มันก็ยังทำ พอทำเนาแน่ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าชาวบ้านเขาสิมักคือเฮา การสวดมนต์ไหว้พระ เฮาลุกมาตี 3 ตี 4 สวดก็สวดในวัดเฮาพุ้นละ บ่ต้องใช้เครื่องขยายก็ได้ เพราะว่าแต่เดิกลางเทื่อลางที บางผู้บางคนมันก็นอน กว่าสิได้นอน เพิ่งนอนซ้ำ บางคนไปกรีดยางมา ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา มันถ้าเฮาไปเกิดเปิดเครื่องขยายแต่เดิก มันก็ไปรบกวนเขา เฮาสิไปคิดว่า โอ้ย โยมสวดมนต์ให้ฟังเป็นบุญเลย มันบ่แม่น เขาเป็นบุญเฮากับบุญเขาบ่คือกันนะครับ ที่ผมว่าวัดก็คิดแบบหนึ่ง บ้านก็คิดแบบหนึ่งเนี่ย นั่นแหละครับ เขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กว่าเขาจะได้นอน เพราะฉะนั้นเมื่อวัดบ้านล้อมวัดเนี่ย เราก็ต้องอยู่ในเสนาสนะที่ ไม่สร้างความปั่นป่วนให้กับญาติกับโยม เพราะว่าหลายหม่องหลายบ่อนนี่ เรื่องเครื่องขยายเสียงนี่มีปัญหาทุกปีครับ พระเฮาชาวบ้านร้องเรียนทุกปีนะ คือเปิดเทศน์เปิดอันนั้นก็ว่าอยู่ดอกนะ แต่ว่าคันไปเปิดหมอลำซิ่ง ไปเปิดอันนั้นให้แม่ออกฟังนี่บ่สมควรปานใดนะ แต่ว่าเทศน์ก็บ่แม่นว่าเขาสิมักฟังทุกคนเด้อนะ เขาก็บ่ได้มักฟังดอก เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดู ถ้าตกลงกันได้ก็ค่อยทำ คุยกับผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่อง คุยกับชาวบ้านเขารู้เรื่อง ตอนเช้าจัก 6 โมงก่อนสิไปบิณฑบาต สิเปิดหอกระจายข่าวในวัด ให้แม่ออกฟังเทศน์เด้อ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเทศน์นั่นก็ได้อยู่ อันนั้นก็ต้องคุยกัน เพราะว่าชุมชนสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคม